สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณเชอร์มาน รัตนพงศ์ตระกูลนะครับ จากหนังสือจิตวิทยาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณเหนือคนนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ห้า เทคนิคครับ การบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณคือผู้นำนะครับ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณคนเดียวนะครับ แต่ยังขึ้นอยู่ที่ความสามารถในการบริหารคนด้วยครับ เพราะในหน้าที่ของผู้นำเนี่ยนะฮะ การบริหารงานก็คือการบริหารคนนั่นเองครับ มันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยนะครับ แถมบางครั้งเนี่ยความสามารถในการทำงานเนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับความสามารถในการบริหารคนครับ เพราะงานที่คุณดูแลและจะบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จได้หรือไม่นั้นเนี่ยย่อมขึ้นอยู่ที่ลูกน้องว่าพวกเขาเนี่ยจะตั้งใจทำงานและทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่หรือไม่นั่นเองครับดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้นำทุกคนต้องเรียนรู้เนี่ยคือการบริหารคนครับ ซึ่งเทคนิคหลักๆเนี่ยมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ และนี่คือเทคนิคครับที่ได้ผลทำให้ผู้นำหลายๆคนเนี่ยกลายเป็นผู้นำที่สุดยอด และเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มาแล้วครับ เทคนิคเหล่านี้นะครับล้วนต้องใช้จิตวิทยาในการเข้าใจและเข้าถึงคนเป็นตัวช่วยครับ และต่อไปนี้นะครับก็คือ ห้า เทคนิคการบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำครับ เริ่มจากข้อหนึ่งครับ เชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวและหนักแน่นครับ ผู้นำต้องมีคุณสมบัติแรกสามข้อนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่เชื่อมั่น เด็ดเดี่ยวและหนักแน่นเนี่ย คุณจะเป็นผู้นำไกลไม่ได้เลยนะครับ เพราะจะไม่มีใครเชื่อถือ เชื่อมั่น และคล้อยตามคุณครับ ดังนั้นนะครับ สำรวจคุณสมบัติ สาม ข้อนี้ของตัวเองครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับ เชื่อมั่นในความคิด และเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณครับ ต้องไม่มีอะไรมาทำให้คุณเนี่ยหวั่นไหวได้นะครับ อย่างที่สองครับ คุณต้องเด็ดเดี่ยวครับ เมื่อคุณต้องตัดสินใจอะไรนะครับ ต้องชัดเจนรวดเร็ว ไม่มีความกลัวและความลังเลเลยนะครับ และสามครับคุณต้องหนักแน่นครับ เมื่อคุณพูดตัดสินใจหรือว่าทำอะไรไปแล้วนะครับ ต้องแน่วแน่แล้วก็ยึดมั่นในสิ่งนั้นครับ นี่คือคุณสมบัติของผู้นำที่เหนือกว่าผู้ตามและคนทั่วไปนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นนักจูงใจที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ ต่อมาเทคนิคที่สองนะครับ ใจกว้างและเปิดกว้างครับ ทุกคนต้องการผู้นำที่ใจกว้างแล้วก็เปิดกว้างนะครับ เป็นคนที่ไม่มีโลกทัศน์แคบหรือว่าใจแคบครับ สามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ พร้อมเปิดรับความคิดไอเดียแนวทางแล้วก็สิ่งใหม่ๆด้วยนะครับ ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นครับ และที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเป็นคนที่เปิดเผยครับ ตรงไปตรงมา ทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อสารแล้วก็พูดคุยได้ทุกเรื่องครับ หากคุณเป็นเจ้านายประเภทนี้นะครับ ลูกน้องทุกคนเนี่ยจะอยากแล้วก็ชอบทำงานร่วมกับคุณครับต่อมาเทคนิคที่สามครับ ให้ความสำคัญกับลูกน้องครับ ซึ่งลูกน้องเนี่ยจะให้ความสำคัญกับงานแล้วก็หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ถ้าพวกเขาเนี่ยได้รับความสำคัญแล้วก็รู้สึกเป็นคนสำคัญเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่งานครับ หน้าที่หรือว่าความสำเร็จนะครับ แต่คือลูกน้องครับ คุณต้องพยายามสนใจเอาใจใส่และให้ความสำคัญกับลูกน้องครับ ดูแลพวกเขาเหมือนที่คุณเนี่ยอยากให้พวกเขาดูแลงานของตัวเองครับ อย่าลืมทักทายชื่นชมให้รางวัลนะครับ และทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกมีคุณค่ากับคุณครับและกับองค์กรอย่างเต็มที่นะครับและคุณเนี่ยนะครับจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขาครับต่อมาเทคนิคที่สี่นะครับเป็นนักปลุกพลังแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจครับสิ่งที่ผู้ตามเนี่ยต้องการจากผู้นำนะครับหรือว่าลูกน้องต้องการจากเจ้านายเนี่ยคือแรงกระตุ้นแล้วก็แรงบันดาลใจครับพวกเขาต้องมีผู้นำที่ปลุกพลังแล้วก็ความกระตือรือร้นของพวกเขาเนี่ยให้ลุกโชนครับให้เชื่อในความฝันเชื่อในเป้าหมายเชื่อในความสำเร็จและเชื่อในตัวเองอย่างเต็มที่นะครับเจ้านายที่เฉื่อยชาแล้วก็ไร้พลังเนี่ยย่อมไม่อาจดึงศักยภาพสูงสุดของลูกน้องออกมาได้ครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นนักปลุกพลังครับแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจนั่นเองครับถ่ายทอดสิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณเนี่ยไปสู่พวกเขาครับและทำให้พวกเขาเนี่ยมีมันมากยิ่งกว่าครับและผลลัพธ์เนี่ยจะแสดงออกมาในผลงานที่ยอดเยี่ยมที่พวกเขาเนี่ยทำให้คุณครับ ต่อมาเทคนิคที่ห้าครับสร้างคนครับไม่ใช่แค่สร้างงานซึ่งผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ใช่ผู้นำที่แค่สร้างงานที่ยิ่งใหญ่ครับแต่ยังสร้างคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ครับโลกจึงเรียกพวกเขาว่าผู้ให้ที่แท้จริงครับเพราะถ้าผู้นำมีเป้าหมายแค่จะทำงานให้สำเร็จนะครับนั่นคือเป้าหมายเพื่อตัวเองครับแค่ถ้าผู้นำมีเป้าหมายที่จะช่วยคนอื่นให้ประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือเป้าหมายเพื่อคนอื่นครับและนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทุกคนยกย่องและจดจำครับดังนั้นนะครับทำให้ลูกน้องของคุณเห็นว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคือการสร้างคนครับไม่ใช่แค่สร้างงานจงทุ่มเทสร้างคุณค่าและพัฒนาศักยภาพในตัวลูกน้องครับเปรียบดังงานสำคัญที่สุดของคุณนะครับเพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยชนะใจลูกน้องได้อย่างแท้จริงครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ